ผงซักฟอกเปากระสอบละ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท และ สองร้อยเก้าสิบ ต่างจังหวัดกดไปได้เลยได้กระสอบใหญ่ๆ เก้า กิโลกระสอบเบอร์เฮอร์ทุกคน ผงซักฟอกเปาตัวนี้นะคะ เป็นสูตรเข้มข้นมากๆ ห้ามนำไปซักผ้าด้วยมือเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวมือของเรามันจะพังเอา ตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นเป็นผงซักฟอกสำหรับซักเครื่อง ขจัดคราบหนักฝังลึกฝังแน่น คราบเลือดคราบเหงื่อคราบคอคราบไข่คราบชากาแฟโอวัลตินช็อกโกแลตนี่คือหลุดออกเกลี้ยง สยบกลิ่นเหม็นอับแม้เราตากผ้าที่ร่มหรือกลางคืน เรียกง่ายๆว่าไม่ง้อแดดเลยค่ะทุกคนค่ะ แล้วกลิ่นของเขาหอมมากหอมสะอาดหอมสดชื่น ยิ่งนำเสื้อผ้าของเราไปโดนแดดนะ ยิ่งทวีความหอมเข้าไปอีกค่ะทุกคนค่ะ คุ้มมากๆตอบโจทย์ในเรื่องของงานซักสุดๆ และที่คุ้มไปยิ่งกว่านี้เป็นผงซักฟอกเปาเอ็มวอสูตรที่ไม่ทำให้เครื่องซักผ้าของเราขึ้นสนิมเลย เครื่องซักผ้าไม่ขึ้นสนิม เครื่องก็จะไม่พังเร็วทุกคน จะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องซักผ้าของเราให้อยู่กับเราเป็นนานๆ ผงซักฟอกอะไรดูแลทั้งเครื่องซักผ้าของเราและซักผ้าได้สะอาดหมดจดแบบนี้ต้องเลือกใช้ผงซักฟอกเปาเอ็มวอตัวนี้ได้เลย เขาเป็นผงก็จริงนะคะ เขาเป็นผงซึ่งละลายน้ำง่ายมากๆ ไม่ทิ้งคราบสกปรกบนเสื้อผ้าของเรา ทุกคนค่ะ เจอน้ำปุ๊บละลายน้ำปั๊บเหมือนกับแป้ง ตัวนี้นะคะ ใช้ดีมากๆค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทกระสอบใหญ่ๆ เบอร์เลเฮอร์ได้ เก้า กิโลหรือ เก้าพัน กรัม ต่างจังหวัด สองร้อยเก้าสิบ ต่างจังหวัด สองร้อยเก้าสิบ ต่างจังหวัด สองร้อยเก้าสิบ รีบกดรีบด่วนได้ สอง ราคานี้คือราคาโปรโมชั่น ได้ สอง ราคานี้คือราคาโปรโมชั่นนะคะ รีบกดรีบจิ้มก่อนหมดโปรนะคะ วันนี้จัดโปรอยู่อย่าลืมกดติดตามพัดไว้ ขอบคุณลูกค้าที่กดติดตามด้วยนะคะ ใครที่กดสั่งซื้อแล้วพิมพ์แจ้งพัดหน่อยนะ ทุกคนค่ะ ยืนยันออเดอร์ให้พัดหน่อยนะ ทุกคนรีบกดนะ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท ต่างจังหวัด สองร้อยเก้าสิบ ใครซื้อต่ำกว่า สามร้อย คือราคาโปรโมชั่นแน่นอน ปกติแล้วใครใช้ผงซักฟอกเปาอยู่จะรู้ว่าซื้อราคานี้ไม่ได้แน่ๆ แต่เจอราคานี้แล้วทุกคนต้องรีบกดเท่านั้นนะคะ เพราะวันนี้ flash sale ลดราคาเยอะมาก ส่งฟรีให้มีเก็บเงินปลายทางสินค้าของแท้ส่งตรงจากผู้ผลิต พรุ่งนี้แพ็คของส่งให้กับทุกคน ไม่มีแช่แข็งตะกร้าแน่นอน ทุกคนได้ของคือไวมากของแท้ส่งตรงจากผู้ผลิต ทุกคนต้องรีบกดนะ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท และ สองร้อยเก้าสิบ คือราคาโปรโมชั่น เจอราคานี้แล้วต้องรีบกดอย่าปล่อยราคานี้เลยนวล ทุกคนจ๋ารีบกดรีบจิ้มนะคะ ใครที่กดสั่งซื้อแล้วพิมพ์แจ้งพัดหน่อยนะ ทุกคนค่ะวันนี้ flash sale ลดเยอะจริงๆ ได้กระสอบใหญ่ๆ เบอร์เลเฮอร์ เก้าพัน กรัมหรือ เก้า กิโล ปกติแล้วขายกระสอบละ สี่ร้อยเก้าสิบ วันนี้ลดเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท ต่างจังหวัด สองร้อยเก้าสิบ คือถูกมากๆ ใครที่ใช้ผงซักฟอกเปาอยู่จะรู้ว่าซื้อต่ำกว่า สามร้อย นี่คือซื้อไม่ได้แน่ๆ ทุกคนค่ะ ฉะนั้นทุกคนกดติดตามพัดไว้ด้วย ช่องของพัดสินค้าดีราคาถูกส่งตรงจากผู้ผลิตทุกคนเลยทุกคนค่ะ ทุกออเดอร์เลยค่ะทุกคน แล้วของแท้ด้วยนะคะ ผู้ผลิตจัดส่งให้กับทุกคนเลย Lion Thailand จ้า ดูชื่อร้านได้เลยค่ะทุกคน ส่งฟรีนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท สองร้อยเก้าสิบ ได้ สอง ราคานี้ใครกดเจอราคาไหนคือราคาโปรโมชั่น ซื้อต่ำกว่า สามร้อย ซื้อไม่ได้ง่ายๆ และผงซักฟอกตัวนี้เขามีข้อห้ามเพียงข้อเดียว คือห้ามนำไปซักผ้าด้วยมือเด็ดขาด เพราะมือของเราจะพังเอา เขาเป็นผงซักฟอกสำหรับซักเครื่องเท่านั้นนะคะ เขาเป็นสูตรเข้มข้นมากๆ ตัวนี้ขจัดคราบหนักฝังลึกฝังแน่น คราบเลือด คราบเหงื่อ คราบคอ คราบไคล คราบชากาแฟ โอวัลติน ช็อกโกแลต นี่คือหลุดออกเกลี้ยง เรียกง่ายๆว่าสยบกลิ่นเหม็นอับให้กับเสื้อผ้าของเราด้วย เรียกได้ว่าคือไม่ง้อแดดแม้ตากผ้าที่ร่มหรือกลางคืนทุกคนกลิ่นหอมมาก กลิ่นอับหายและมอบกลิ่นหอมสะอาดสดชื่นทดแทนเลยค่ะทุกคน แล้วยิ่งนำเสื้อผ้าไปโดนแดดยิ่งความหอมทวีคูณเข้าไปอีก ไม่เชื่อพัดเข้าไปดูรีวิวในตะกร้าได้นะคะทุกคนค่ะ และผงซักฟอกตัวนี้นะทุกคนซุปเปอร์คุ้มเรื่องประสิทธิภาพไม่พอ เป็นผงซักฟอกที่ไม่ทำให้เครื่องซักผ้าของเราขึ้นสนิมเลย ช่วยยืดอายุการใช้งานเครื่องซักผ้าให้อยู่กับเราเป็นนานๆ เครื่องไม่ขึ้นสนิม เครื่องไม่พังเร็วโอเคไหมตอบโจทย์ทั้งเครื่องซักผ้าดูแลเสื้อผ้าให้สะอาดหมดจด แล้วเป็นผงซักฟอกที่เป็นผงก็จริง โดนน้ำปุ๊บละลายน้ำปั๊บ ไม่ทิ้งคราบสกปรกบนเสื้อผ้าของเราเลยค่ะทุกคนค่ะ ฉะนั้นใช้และตอบโจทย์งานซักสุดๆ เขาผลิตมาเพื่อสำหรับซักเครื่องโดยเฉพาะห้ามนำไปซักมือค่ะทุกคน แล้วที่คุ้มไปยิ่งกว่านี้กระสอบละ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท ต่างจังหวัด สองร้อยเก้าสิบ ได้กระสอบใหญ่ๆเบอร์เลอเฮอร์แบบเนี้ย เก้า กิโลหรือ เก้าพัน กรัม ทุกคนได้กระสอบมันอยู่หน้าจอแบบนี้เลย โปรโมชั่นรอบสุดท้ายแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท สองร้อยเก้าสิบ เก้า กิโลหรือ เก้าพัน กรัม เอาไปเลยส่งฟรี ทุกคนค่ะรีบกดรีบจิ้มนะคะ ก่อนราคาสินค้าจะเปลี่ยนนะ วันนี้ flash sale ลดเยอะจริงๆ ใครที่เจอราคาที่พัดบอกนั้นนั่นคือราคาโปรโมชั่น ห้ามปล่อยราคานี้ลอยนวลเด็ดขาด ผงซักฟอกเปานะคะ ทุกคนค่ะ สินค้าของแท้ส่งตรงจากผู้ผลิต Lion Thailand ผลิต Lion Thailand เป็นคนส่งของให้กับทุกคน ฉะนั้นทุกคนอยากซื้อสินค้าราคาถูกกดติดตามช่องของพัดไว้ ช่องของพัดมีคูปองลดราคาเยอะมากๆ คุณลำดวนขอบคุณนะคะที่กดอุดหนุนพัดขอบคุณมากๆค่ะ ใครกดสั่งซื้อแล้วพิมพ์แจ้งพัดด้วยนะทุกคนค่ะ ช่องของพัดคูปองมีเยอะมากและลดราคา ตะกร้าไหนที่พัดปักหมุด คือสินค้าที่ราคาถูกที่สุด ฉะนั้นทุกคนกดไปได้เลย และช่องของพัดคูปองเยอะมากทุกคนจะได้ช็อปในสินค้าราคาถูกและของแท้ส่งตรงจากผู้ผลิต อย่าลืมกดติดตามพัดไว้นะคะ ทุกคนค่ะ ใครอยากได้สินค้าดีๆ ราคาถูกประหยัดกระเป๋า มาหาพัดช่องนี้ทุกคน อย่าลืมนะคะ ผงซักฟอกเปาได้กระสอบใหญ่ๆเบอร์เลเฮอร์ เก้า กิโลหรือ เก้าพัน กรัม ราคาเพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท หรือหรือ สองร้อยเก้าสิบ ใครกดเจอสองราคานี้กดไปได้เลยทุกคนค่ะ วันนี้ flash sale ลดราคาเยอะมากๆ กระสอบละ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท ใครเจอ สองร้อยเก้าสิบ เอาไปเลยค่ะทุกคนค่ะ ส่งฟรีค่ะ สินค้าตัวนี้ได้ เก้า กิโลกระสอบใหญ่ๆ เก้าพัน กรัมเลยนะคะ ของแท้ส่งตรงจากผู้ผลิต ทุกคนค่ะ ใครจะซื้อ สอง กระสอบตุนได้ตุนเก็บได้เก็บนะ กับเกรดและคุณภาพดีๆแบบนี้โปรโมชั่นเปาเขาไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ ฉะนั้นใครจะเอารีบกดด่วน ใครจะซื้อ สอง กระสอบไปซื้อตะกร้าที่ หนึ่ง ได้ราคาต่อกระสอบเท่าๆกันเลยค่ะ ส่งฟรีเหมือนกันทุกคนตะกร้าหนึ่งนะ ใครเอา สอง กระสอบไปซื้อตะกร้าหนึ่งนะทุกคนค่ะ เฉลี่ยแล้วราคาต่อกระสอบไม่ต่างกันเลย กดไปได้เลยด่วนๆเลยค่ะทุกคน รีบกดรีบจิ้มวันนี้ flash sale ลดเยอะจริงๆค่ะทุกคนผงซักฟอกเปา ทุกคนค่ะผงซักฟอกเปาตัวนี้เขามีข้อห้ามอยู่แค่ข้อเดียวนะ ทุกคนห้ามนำไปซักผ้าด้วยมือเด็ดขาด เพราะมือของเรามันจะแพ้เอา เขาเป็นสูตรเข้มข้นมากๆ เขาผลิตมาเพื่อสำหรับซักเครื่องเท่านั้นนะคะ ซึ่งเป็นผงซักฟอกสูตรเข้มข้นขจัดคราบหนักฝังลึกฝังแน่น คราบเลือด คราบเหงื่อ คราบคอ คราบไคล คราบชากาแฟ โอวัลติน ช็อกโกแลตนี่คือหลุดออกเกลี้ยง แล้วเขาสยบกลิ่นเหม็นอับแม้เราตากผ้าที่ร่มหรือกลางคืนค่ะทุกคน เรียกได้ว่าคือไม่ง้อแดดเลย อบตากแค่ไหนก็ไม่ง้อแดด และเขามอบกลิ่นหอมให้กับเสื้อผ้าของเรา หอมสะอาด หอมสดชื่น เรียกง่าย ๆ ว่าแบบเอาผ้าไปโดนแดดนะ ยิ่งทวีความหอมเข้าไปอีก ทุกคนเห็นไหมประสิทธิภาพเขาตอบโจทย์เรื่องงานซักมากๆ บางคนบอกว่าไม่เคยใช้ เฮ้ยมันเป็นผง มันเป็นผงมันจะติดคราบสกปรกบนผ้าเราไหม พัดบอกตรงๆนะว่าผงซักฟอกตัวเนี้ยเขาเป็นผงซักฟอกที่โดนน้ำปุ๊บละลายน้ำปั๊บเขาจะไม่ทิ้งคราบสกปรกบนเสื้อผ้าของเราเลย เพราะว่าเขาเป็นผงซักฟอกสำหรับซักเครื่องผลิตมาเพื่อซักเครื่องโดยเฉพาะ ถ้าผงซักฟอกที่มันซักมือได้มันอาจจะมีโอกาสที่จะทิ้งคราบสกปรกบนเสื้อผ้าของเรานะ แต่นี่ผลิตมาสำหรับเครื่องซักผ้า แล้วที่คุ้มไปยิ่งกว่าประสิทธิภาพงานซัก เขาเป็นผงซักฟอกเปาเอ็มวอที่ไม่ทำให้เครื่องซักผ้าของเราขึ้นสนิม เครื่องซักผ้าไม่ขึ้นสนิม เครื่องไม่พังเร็ว แล้วช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องซักผ้าให้อยู่กับเราเป็นนานๆ เรียกได้ว่าเป็นผงซักฟอกที่รักเครื่องซักผ้าของเรานั่นเอง ไหนใครอยากดูแลเครื่องซักผ้าของตนเอง ให้อยู่กับเราเป็นนานๆไม่พังง่ายมั่งคะ ใช้ผงซักฟอกเปาเอ็มวอตัวนี้นะคะ ไม่ทำร้ายเครื่องซักผ้าของเราเลยค่ะ แล้วยังดูแลเสื้อผ้าของเราให้ซักผ้าได้สะอาดหมดจดสยบกลิ่นเหม็นอับและมอบกลิ่นหอมให้กับเสื้อผ้า คุ้มสองเด้งใช้ผงซักฟอกเปาเอ็มวอแล้วคุ้มเด้งที่ สาม ดูโปรโมชั่นที่พัดจัดก่อน สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทต่อกระสอบ ต่างจังหวัด สองร้อยเก้าสิบ คุ้มส่งฟรีด้วยมีเก็บเงินปลายทางทุกคนค่ะ ใครเจอ สอง ราคานี้คือจิ้มไปได้เลยกดไปได้เลย ได้กระสอบใหญ่ๆเบอร์เลเฮอร์เก้ากิโล เก้าพัน กรัม ปกติกระสอบเนี้ยถ้าใครใช้อยู่นะเขาขายกัน สี่ร้อยเก้าสิบ ขนาดขาย สี่ร้อยเก้าสิบ ยังขายได้ขายดีมีลูกค้าซื้อแล้วซื้ออีก แต่เนี่ยทุกคนมาเจอ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทและ สองร้อยเก้าสิบ แบบนี้ให้รีบกดรีบจิ้ม ตุน สอง กระสอบได้ให้ตุนไปเลยค่ะ กับราคานี้กับเกรดและคุณภาพแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ รีบกดเลยวันนี้ flash sale ลดเยอะจริงๆค่ะ กระสอบละ สองร้อยเจ็ดสิบหก และ สองร้อยเก้าสิบ ใครที่ใช้ผงซักฟอกเปาอยู่จะรู้ว่าซื้อต่ำกว่า สามร้อย นี่นี่คือซื้อไม่ได้แน่ๆ ตอนนี้ซื้อได้แน่นอนแล้วรีบจิ้มรีบกดเจอไลฟ์สดพัดแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องของพัดไปด้วยนะคะ ช่องของพัดจัดโปรโมชั่นคือบ่อยมากๆทุกคนค่ะ ฉะนั้นทุกคนค่ะกดติดตามพัดไว้ วันนี้ flash sale ลดราคาเยอะจริงๆนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาอยู่ อย่าปล่อยราคานี้ลอยนวลนะทุกคนค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทและ สองร้อยเก้าสิบ ใครที่เจอ สอง ราคานี้กดไปได้เลย ทุกคนต้องรีบกดรีบจิ้มนะก่อนราคากลับไปเป็นราคาปกตินะคะ ใครจะซื้อ สอง กระสอบตุนได้ตุนเก็บได้เก็บค่ะทุกคนค่ะ ซื้อ สอง กระสอบได้ก็แนะนำให้ซื้อนะทุกคน เพราะราคานี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะ ซื้อไม่ได้ง่ายๆนะ ราคาต่ำกว่า สามร้อย ต่อกระสอบเนี่ย ถ้าเจอแล้วต้องรีบกด ผงซักฟอกเปาตัวนี้ข้อห้ามของเขาห้ามนำไปซักมือเด็ดขาดเนี่ย ห้ามซักผ้าด้วยมือ เพราะเขาเป็นสูตรเข้มข้นเขานะคะทุกคนค่ะสำหรับซักเครื่องเท่านั้นนะคะ เพราะเป็นสูตรเข้มข้นที่ขจัดคราบหนักฝังลึกฝังแน่น คราบเลือดคราบเหงื่อคราบคอคราบไคลคราบชากาแฟ โอวัลตินช็อกโกแลตนี่คือหลุดออกเกลี้ยง เรียกง่ายๆว่าแบบว่า เป็นผงซักฟอกที่ตอบโจทย์เรื่องงานซักมากที่สุด แล้วผงซักฟอกตัวนี้นะทุกคนค่ะ เขาสยบกลิ่นเหม็นอับ แม้เราตากผ้าที่ร่มหรือกลางคืนเรียกได้ว่าคือไม่ง้อแดดค่ะทุกคนค่ะ และคุ้มไปยิ่งกว่านี้นะคะ ทุกคนเขากลิ่นหอมมาก เอาง่ายๆว่าคือเราไม่ต้องใช้กลิ่นหอมจากน้ำยาปรับผ้านุ่มเลยด้วยซ้ำไป ถ้าใครที่สามารถนำผ้าออกตากแดดได้นะ ยิ่งกลิ่นหอมค่ะทุกคนค่ะ คุ้มมากกับประสิทธิภาพแบบนี้และที่คุ้มไปยิ่งกว่านี้ เป็นผงซักฟอกเปาเอ็มวอที่ไม่ทำให้เครื่องซักผ้าของเราขึ้นสนิมเลย เรียกง่าย ๆว่าไม่ไม่ทำให้เครื่องซักผ้าขึ้นสนิม เครื่องซักผ้าไม่พังง่าย ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องซักผ้าของเราให้อยู่กับเราไปนานๆครอบคลุมในเรื่องของงานซักและยังดูแลเครื่องซักผ้าให้กับเราอีก ใครอยากได้สองคุ้มแบบนี้กดตะกร้าของพัดแต่ต้องเป็นผงซักฟอกเปาเอ็มวอสูตรนี้เท่านั้นนะคะ สูตรอื่นไม่เกี่ยวนะคะ ทุกคนค่ะ เฉพาะสูตรนี้นะคะ คุณสมบัติแบบนี้กับเกรดแบบนี้ทุกคนปกติแล้วอ่ะกระสอบละ สี่ร้อยเก้าสิบ วันนี้จัดโปรโมชั่น สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท และ สองร้อยเก้าสิบ ใครกดเจอ สอง ราคานี้ให้รีบกด ตอนนี้ flash sale ลดราคาอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาท และ สองร้อยเก้าสิบ ใครเจอราคานี้แล้วรีบกดรีบจิ้ม วันนี้จัด flash sale ลดเลยจริงๆ ทุกคนค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบหก กับ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ใครกดเจอแล้วได้ส่งฟรีกดไปได้เลยนะคะ ติดปัญหาสั่งซื้อยังไงพิมพ์แจ้งพัดด้วย อย่าปล่อยราคานี้ลอยนวล อย่าลืมกดติดตามช่องของพัดไปด้วยนะคะ ช่องของพัดคูปองเยอะจะได้ซื้อสินค้าราคาถูกๆกันนะคะ ทุกคนค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทกับ สองร้อยเก้าสิบ นะ วันนี้จัด flash sale ลดเยอะจริงๆ ห้ามปล่อยราคานี้ลอยนวลเด็ดขาด ผงซักฟอกเปาเอ็มวอสสูตรเข้มข้นค่ะทุกคน ราคากระสอบละ สองร้อยเจ็ดสิบหก บาทและ สองร้อยเก้าสิบ นะคะ ทุกคนค่ะ ได้กระสอบใหญ่ๆ เบอร์เลเฮอร์ เก้า กิโลหรือ เก้าพัน กรัม ทุกคนวันนี้ flash sale นะ ส่งฟรีให้กับทุกคนนะ ข้อห้ามในการใช้ผงซักฟอกเปาตัวนี้ ทุกคนห้ามนำไปซักมือนะคะ เพราะว่าเขาเป็นสูตรเข้มข้น เดี๋ยวมือของเรามันจะแพ้เอาทุกคน เป็นผงซักฟอกที่ผลิตมาเพื่อสำหรับซักเครื่องเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้สูตรเข้มข้นขจัดคราบหนักฝังลึกฝังแน่น คราบเลือดคราบเหงื่อคราบคอคราบไคลคราบชากาแฟโอวัลติน ช็อกโกแลตนี่คือหลุดออกเกลี้ยง เรียกได้เลยค่ะว่าซักผ้าได้สะอาดหมดจดมากๆ แล้วที่ตัวนี้เขาสยบกลิ่นเหม็นอับด้วยนะ ตากผ้าที่ร่ม ตากผ้ากลางคืน เรียกได้ว่าไม่ง้อแดดนะ สยบกลิ่นเหม็นอับแม้เราตากผ้าร่มหรือกลางคืนค่ะทุกคน แล้วนะคะเขากลิ่นหอมสะอาดหอมสดชื่นมากๆ เอาเป็นว่าเราไม่ต้องพึ่งกลิ่นหอมจากน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยซ้ำไป ถ้าเราใช้ผงซักฟอกเปาเอ็มวอชตัวนี้นะทุกคนค่ะ ทุกคนนะคะยิ่งยิ่งนำเสื้อผ้าเราไปโดนแดดนะ ยิ่งกลิ่นหอมซุปเปอร์คุ้มในเรื่องของประสิทธิภาพจริงๆ ในเรื่องของงานซักนะคะ เป็นผงซักฟอกก็จริงนะ เวลาเขาโดนน้ำทุกคนเขาละลายน้ำไวมากๆ ทุกคนค่ะ และเขาไม่ทิ้งคราบสกปรกบนเสื้อผ้าของเรานะ เพราะเป็นผงซักฟอกที่ไม่ทำให้เครื่องซักผ้าขึ้นสนิม สูตรเปาเอ็มวอชตัวนี้เครื่องซักผ้าของเรานะ ไม่ขึ้นสนิมนะ เพราะเขาเป็นสูตรเดียวเลยค่ะ เครื่องซักผ้าไม่ขึ้นสนิม ก็จะไม่พังง่าย แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องซักผ้าของเราให้อยู่กับเราเป็นนานๆ ใครอยากซักผ้าและดูแลเครื่องซักผ้าไปในตัว เสื้อผ้าสะอาดหมดจดทุกคนใช้ผงซักฟอกเปาเอ็มวอชสูตรนี้นะคะ ทุกคนค่ะซุปเปอร์คุ้มในเรื่องของประสิทธิภาพซักผ้าสะอาดหมดจดซุปเปอร์คุ้มในเรื่องของการดูแลเครื่องซักผ้าและรักเครื่องซักผ้าแบบนี้ทุกคนได้สองคุ้มคุ้มอีกเด้งทุกคนดูราคาก่อน วันนี้โปรโมชั่นสุดคุ้มคุ้มเด้งที่สามก็คือโปรโมชั่นวันนี้กระสอบละสองร้อยเจ็ดสิบหกบาทใครกดได้สองร้อยเก้าสิบกดไปได้เลยโปรโมชั่นลดเยอะจริงๆค่ะกดสองเจ็ดหกนะคะทุกคนค่ะกรุงเทพปริมณฑลวิทุกคนค่ะ รีบกดด่วนๆก่อนหมดโปรนะคะ